ขนมครกจ้าขนมครกชุดละยี่สิบบาทอร่อยอร่อยเลยจ้า ขนมครกจ้า
พี่คะ เอาขนมครกยี่สิบ
ได้จ้า นี่จ้ะ ขอบใจนะจ้า ขนมครกจ้าขนมครก
ขนมครก ชุดละยี่สิบบาท หิวจัง แต่ไม่มีเงิน อดทนเอาแล้วกัน
เอาพ่อหนุ่มมายืนด้อมๆมองๆไม่ซื้อไม่ชิมไม่กินระวังพลาดนะจ๊ะ
ผมซื้อได้เหรอครับ
ก็ขายอยู่ก็ซื้อได้สิจ๊ะ
ชุดละยี่สิบบาทใช่ไหมครับ
ใช่จ้าชุดละยี่สิบบาทจ้า
ผมมีอยู่แค่สิบบาท งั้นผมขอซื้อพี่แค่ครึ่งชุดได้ไหมครับ
จะบ้าเหรอฉันขายขนมครกชุดละยี่สิบบาทแต่แกจะมาขอซื้อครึ่งหนึ่งสิบบาทและอีกครึ่งหนึ่งฉันจะไปขายให้ใครล่ะ
แต่ผมมีแค่นี้จริงๆนะครับ
ไม่ได้หรอกของซื้อของขายใครเขาขายกันแบบนั้นล่ะ ถ้าไม่มีตังค์ก็ไม่ต้องกิน สรุปจะเอายังไงถ้าไม่ซื้อก็ออกไปเลยไป
ครับครับ
ขนมครกจ้าขนมครก
โอ้โห พี่ครับผมขอซื้อขนมครกหน่อยครับ
ได้จ้าเอาเท่าไหร่ดีจ้าพ่อหนุ่ม
สี่ชุดไปเลยครับ
สี่ชุดชุดละยี่สิบบาททั้งหมดแปดสิบบาทจ้า
ได้เลยครับ
รอสักครู่นะจ๊ะพ่อหนุ่ม นี่จ้าแล้วก็รอตังทอนก่อนนะจ๊ะนี่จ้าตังทอนขอบใจนะจ๊ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
ขนมครกไหมจ้าขนมครกจ้า
น้องน้องน้อง
ครับพี่
เมื่อกี้อ่ะพี่เห็นว่าเราอยากจะกินขนมครกใช่ไหมแต่ว่าไม่มีตังค์ซื้ออ่ะ
ใช่ครับ
อ่ะอันเนี้ยพี่ซื้อมาให้เราสี่ชุดเลย
โหพี่ ผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับ
ไม่เป็นไร รับไว้เถอะนะ พี่อ่ะชอบช่วยเหลือคน คนเล่าอ่ะนะก็ต่างผ่านความยากลำบากมาเหมือนกันทั้งนั้นแหละนะ
ขอบคุณพี่มากเลยนะครับ
ไม่เป็นไร
เอาไว้เดี๋ยวถ้าผมมีเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวผมจะไปตอบแทนพี่นะครับ
ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมากอ๋ออ่ะ อันนี้ เป็นนามบัตรของพี่ มีอะไรก็โทรมาหาพี่ได้พี่พร้อมช่วยเหลือเราทุกเรื่องเลยนะ
ขอบคุณนะครับ
เฮ้ย เงินที่แกยืมไปอ่ะเมื่อไหร่จะได้คืนสักทีวะ
พี่ผมขอเวลาสักหน่อยได้ไหมครับตอนนี้ผมไม่มีจริงๆบริษัทผมก็ล้มละลาย ผมขอเถอะนะครับพี่
ขออย่างนั้นเหรอ แล้วเงินห้าแสนที่แกยืมฉันไปอ่ะฉันขอจากใครได้บ้างวะฮะ
ผมสัญญาจริงๆนะครับพี่ถ้าผมมีเมื่อไหร่อ่ะผมจะคืนให้แน่นอนครับพี่แต่ตอนนี้ผมไม่มี
พอกันที ฉันฟังแกพูดแบบนี้มานับครั้งไม่ถ้วนแล้วสุดท้ายเงินที่แกยืมไปอ่ะฉันก็ไม่เคยได้คืนสักครั้งหนึ่ง วันนี้ถ้าไม่ได้เงินอ่ะต้องได้สักอย่างหรอวะ
ผมไม่มีจริงๆพี่
มานี่
หยุดไม่มี
อะไร แกเกี่ยวอะไรด้วยวะ
เขาติดเงินพี่อยู่เท่าไหร่
ทำไม พูดอย่างชดใช้เงินห้าแสนแทนมันอย่างนั้นแหละ
ใช่ครับ แต่ตอนเนี้ยผมไม่มีเงินสด ผมโอนได้ไหมครับ
ก็ได้ อะไรก็ได้ถ้ามีปัญญา อ้าว เออ ดี ไปแล้วเว้ย ขอบใจมาก
เป็นอะไรไหมครับพี่
ไม่เป็นอะไรครับ ว่าแต่ ทำไมน้องถึงช่วยพี่ไว้ล่ะครับ
พี่จำผมไม่ได้เหรอครับ
อ๋อ เรานี่เองคนที่พี่ซื้อขนมครกให้ เป็นยังไงบ้างเนี่ยโห
ใช่ครับ เพราะว่าพี่ซื้อขนมครกให้ผมวันนั้น ทำให้ผมมีแรงไปทำงานเพื่อสู้ชีวิตต่อ วันนี้ ผมมาตอบแทนบุญคุณพี่ครับ
มันไม่มากไปเหรอครับ
มันไม่มากไปหรอกครับพี่ คนที่ใจดีอย่างพี่ วันนี้ ผมมีฐานะดีขึ้นแล้ว แล้วก็เป็นเจ้าของบริษัท แล้วได้ข่าวมาว่าบริษัทของพี่เนี่ยล้มละลาย ผมก็เลยอยากจะมาเชิญพี่ไปทำงานที่บริษัทของผม เดี๋ยวผมให้เงินเดือนพี่เดือนละแสนดีไหมครับ
เอ่อคือ
มาเถอะครับพี่ อ่ะ แล้วก็ นี่เป็นขนมครกร้านเจ๊คนนั้น ผมซื้อมาฝากพี่ครับ
ขอบคุณนะครับ
ทำดีช่วยเหลือคนที่เขาเดือดร้อนกันไว้นะครับ เพราะวันหนึ่งเราอาจจะเป็นคนที่ขอร้องให้เขาช่วย